เพื่อนๆป้าทำคุกกี้ จากการเดา ออกมา เป็นผลสำเร็จค่ะ ไอ้ป้าบอกให้แฟนไปซื้อแป้งข้าวโพดนะคะจะมาทำราดหน้า เขาซื้อมาผิดค่ะเพื่อนๆป้าก็เลยคิดว่าจะทำยังไงนะวะมันถึงจะหมด อย่างนั้นจะไม่หมดนะถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง ป้าเลยว่าอย่างนี้ ป้าก็เลยหาวิธีทำ ผสมมีไข่2 ใบนะคะที่เมื่อวานนี้แหละ แล้วมีข้าวเหนียวใส่นิดนึงแล้วก็ ไอ้ มะพร้าวแห้งนะ มีนมสด มีเนยมีเกลือน้ำตาล3 ช้อนโต๊ะประมาณนะเพื่อนๆออกมาได้สวยนะเนี่ยป้าเดาเอานะ ดีนะไม่ได้ทิ้งถ้าทิ้งแล้วจะเสียดายไงเพื่อนๆถ้าป้าไม่ทำอะไรสักอย่างนะก็ได้ทิ้งของเสียดายเงินที่ซื้อมา ป้าบอกให้ไอ้พ่อใหญ่ไปซื้อแป้งข้าวโพดนะคะแกไปซื้อแป้งข้าวโพดแบบนี้มา นี่ป้าจะลองทำมาขนมดูนะ นี่เป็นนมนี่เป็นเนยไข่ป้าจะใส่2 ใบลองดู ว่ามันจะเป็นอะไร สีมันเหลืองสวยสวยเพื่อนๆป้าเอาข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวใส่นิดนึงนะ เดี๋ยวป้าจะเอางาดำงาขาวผสมไปนิดนึง ทอดไม่จับกันค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาเข้าเตาอบนะ ป้าใส่ไอ้ มะพร้าว แห้งเข้าไป เดี๋ยวจะปั้นเป็นก้อนๆใส่เตาอบเป็นขนมไปเลย เพื่อนๆนี่ด้านล่างของมันนะคะ
ลุงบอกจะไปลาป้าครั้งสุดท้าย
กรอบดีดี
คุณลุงว่าเอาลุงถ้าจะไปมันก็ไปที่งานศพป้าแกไม่ใช่เหรอ ลุงบอกเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวลุงไปซื้อเหล้าขาวก่อนแล้วลุงก็ไปซื้อเหล้าขาว กลับมาพร้อมกับ
ใช้ได้ใช้ได้
หยิบธูปมาดอกหนึ่ง
แกปักตรงนี้เลย
คุกกี้ทำจากแป้งข้าวโพดก็มีประโยชน์เหมือนกันกับเพื่อนๆ นี่เป็นผลไม้ป่าป้าก็มากินกับ โยเกิร์ต นี่คือต้นขึ้นช่ายกับเพื่อนๆป้าก็ตัดเอา ไอหัวมันนะเอา ตรงต้นมันนะ มาใส่น้ำต้องใส่ให้เต็มแบบนี้นะคะใบมันถึงจะได้ใหญ่ ถ้าเราใส่ไม่เต็มใบมันจะนิดเดียวป้าเคยทำแล้วเมื่อก่อน อันนี้ใบมันใหญ่ วันนี้ป้าไม่ค่อยหิวค่ะเพื่อนๆ นี่คุกกี้ที่ทำเมื่อวานเป็นครั้งแรก <laughs> ป้าทำผิดเลยมาลองทำแบบนี้ดูสิ เป็นเพื่อนๆ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ